อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่สิบเจ็ด การแข่งขันในเทศกาลชีซีกำหนดระยะเวลาแข่งขันนานที่สุดก็คือการทำขนมเฉียวกัวและแตงสลัก แต่ก็เพียงหนึ่งชั่วยามเท่านั้น ท่านกำลังกลั่นแกล้งผู้อื่น เมื่อเผชิญหน้ากับคนนอก เจินอี้ย่อมต้องยืนข้างเจินเหยียนแน่นอน ฮึ กลั่นแกล้งอันใดกัน ข้าว่าพวกเจ้า คุณหนูจวนเจี้ยนอานปัว คงเข้าแข่งขันมิได้แน่ ผู้หนึ่งแซงว่าทำได้ อีกผู้หนึ่งก็หยิบผลองุ่นสองพวง วางลงไปเสียดื้อๆ หากเป็นข้าคงอับอายจนตาย ไม่มีหน้าออกจากจวนเป็นแน่ เจ้าเฟยช่วยเอ่ยอย่างไม่แยแส บางคนหัวเราะคิกคักขึ้นมา บางคนรู้สึกว่าเจ้าเฟยช่วยนั้นพูดแรงเกินไป แม้นมิได้ส่งเสียงอันใด แต่ก็อยากจะดูความสนุกที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ฉงสี่เซียนจู่กวาดตามองเจ้าเฟยช่วยอย่างเฉยชาคราหนึ่ง คนผู้นี้ปากช่างเหม็นเหลือเกินแล้ว ครั้นมองเห็นอารมณ์ที่แตกต่างกันไปของผู้คน ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นเพียงดารุณีน้อย อายุมากที่สุดไม่เกิน สิบห้าสิบหก ปีเท่านั้น ความเบื่อหน่ายชนิดหนึ่งจึงพุ่งขึ้นมาจากก้นบึ้งจิตใจของเจินเมี่ยวทันที การทะเลาะกันเช่นนี้ดูไม่ต่างอันใดกับเด็กน้อยเสียจริง ช่างน่าเบื่อเหลือเกิน แต่ในเมื่อถูกผู้อื่นชี้จมูกยิ้มเหยาะปานนี้แล้ว ต่อให้เป็นเรื่องน่าเบื่อกว่านี้ นางก็ต้องทำแล้ว กล่าวเช่นนี้ ท่านคิดจะแข่งกับพี่รองของข้างั้นหรือ เจินเมี่ยงมองเจ้าเฟยชุย เจ้าเฟยชุยที่ภาคภูมิใจเหลือเกินนั้น พลันชะงักไป ผู้ใดล้วนดูออกว่าฝีมือการสลักปั้นของเจินเหยียนนั้นไม่ธรรมดา หากลงแข่งขันกับนาง มิใช่เป็นการหาเรื่องให้ตนเองต้องอับอายหรอกหรือ เจินเมี่ยวเอ่ยเสียงสูงขึ้นเล็กน้อย ด้วยสีหน้าไม่เห็นด้วยว่า คุณหนูเจ้าช่างแปลกเสียจริง พูดอยู่แท้ๆว่าพี่สาวข้าแซงว่าทำไม่เป็น แต่ครั้นจะให้ท่านแข่งกับนาง กลับไม่กล้าตอบรับด้วยความเบิกบาน มีเหตุผลกลใดกันหรือ เสียงที่เอ่ยออกมานี้ของเจินเมี่ยวนั้นค่อนข้างดัง แม้แต่เจินห้วนและบ่าวรับใช้ทั้งหลายที่อยู่ห่างจากริมฝั่งน้ำยังได้ยิน เจินห้วนหน้าดำทะมึนขึ้นเล็กน้อย ในใจคิดว่าน้องสี่คงมิได้ก่อเรื่องอีกแล้วกระมัง เมื่อคิดเช่นนี้จึงอดก้าวเท้าเข้าไปใกล้ริมน้ำอีกสักหน่อยมิได้ องค์หญิงฟางโหรที่อยู่อีกฝั่งก็ดึงเสื้อหลัวเทียนเฉิงไปดูด้วยความตื่นเต้น พี่เทียนเฉิง ตรงนั้นมิใช่วิวาทกันแล้วหรือ เร็วเข้าเร็วเข้า ข้าอยากไปดู หลัวเทียนเฉิงฟังรู้ว่าเป็นเสียงเจินเมี่ยวตั้งนานแล้ว จึงเดินตามแรงที่องค์หญิงฟางโหรวดึงไป เจ้าเฟยช่วยรู้สึกได้ถึงสายตาที่แปลกไปของคนทั้งหลายขึ้นมาทันที กระทั่งได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของบุรุษ ใบหน้าพลันแดงก่ำขึ้นมา เจ้า เจ้าอย่าได้พูดจาเหลวไหล ข้ามิได้พูดอันใดทั้งนั้น เพียงถามท่านว่ากล้าแข่งกับพี่รองของข้าหรือไม่ เจินเมี่ยวกระพริบตาปริบๆ นางรู้สึกว่าคุณหนูผู้นี้ช่างไร้เหตุผลสิ้นดี เมื่อถูกเจินเมี่ยวมองด้วยสายตาดั่งกำลังตำหนิว่าเจ้าช่างไม่รู้ความและไร้ซึ่งเหตุผลสิ้นดี เจ้าเฟยช่วยก็โมโหจนแทบระเบิดออกมา จึงเอ่ยด้วยเสียงโกรธแค้นว่า เจ้าภูมิใจอันใด มีความสามารถก็มาแข่งกับข้าเถิด จะไปดึงพี่สาวเจ้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหตุใด นางจำได้แม่นว่าเทศกาลชีซีเมื่อปีก่อน เจินเมี่ยวเข้าร่วมแข่งขันหลายรายการ มีเพียงการแข่งขันทำขนมเฉียวกั๋วเท่านั้นที่นางมิได้แข่ง คิดไม่ถึงว่าเจินเมี่ยวกลับยิ้มสดใส แล้วตอบว่า ได้ เจินเมี่ยวตอบรับอย่างเบิกบาน เจ้าเฟยช่วยอึ้งงันไป เจินจิ้งที่จมหายอยู่ในฝูงชน ขย้ำชายเสื้อตน น้องสี่ผู้นี้ของนางโง่หรือฉลาดกันแน่ บางทีอาจเพราะมีความแค้นในใจต่อเจินเมี่ยวก็เป็นได้ เจินจิ้งจึงสามารถสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงไปในระยะหลังมานี้ของเจินเมี่ยว นางคิดว่าในเมื่อเจินเมี่ยวเอ่ยถึงเรื่องการแข่งขันนี้ขึ้นก่อน ไม่ว่าอีกประเดี๋ยวจะใช้วิธีใด นางย่อมต้องชนะ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุใดต้องรับปากอย่างเบิกบานใจถึงเพียงนั้น ยิ่งจะทำให้อีกฝ่ายเกิดความกังวล หากเป็นนางจะต้องแสดงออกว่าตนอ่อนแอ ทำให้อีกฝ่ายเหิมเกริมและยิ่งอวดโอ้ตน เช่นนี้เมื่อถึงคราชนะก็มิใช่เหมือนได้ตบหน้าอีกฝ่ายโดยแรงสักฉาดหรอกหรือ นอกจากความคิดอันละเอียดรอบคอบของเจินจิ้งแล้ว ยังมีความเป็นห่วงเจินเมี่ยวขึ้นมาจับใจของเจินเหยียนอีก น้องสี่ ให้ข้าแข่งเถิด เจินเหยียนตบมือเจินเมี่ยวเบาๆ นางรู้จักเจินเมี่ยวดี แม้อยากจะเป็นที่หนึ่งในทุกสิ่ง ฝีมือด้านศิลปะครัวก็ไม่เลวเลย ทว่ากลับไร้ความอดทน จิตใจไม่นิ่งพอ ซึ่งการทำขนมเฉียวกั๋วและแตงสลักมิอาจขาดความสงบนิ่งชนิดนี้ไปได้ ต่อให้คนผู้นั้นจะมีความคิดอัศจรรย์เพียงใด ก็มิอาจทำสำเร็จแน่ เมื่อเห็นเจินเหยียนหยุดยั้งเจินเมี่ยว ความกังวลอันน้อยนิดเมื่อครู่ของเจ้าเฟยชุยก็มาลายหายไปทันที นางคว้าเอามือเจินเมี่ยวไว้ แล้วเอ่ยว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ไปที่ลานแข่งขันกันเถิด เจินเมี่ยวตีมือเจ้าเฟยชุ่ยอย่างไม่รีบร้อน ท่านบีบมือข้าจนเจ็บไปหมดแล้ว อุ๊บ เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระลอกคลื่น วาจานี้ของนางเป็นการประกาศให้คนทั้งหลายได้เห็นถึงความหยาบกระด้างของเจ้าเฟยชุ่ย เจ้าเฟยชุ่ยโมโหจนหัวใจเจ็บร้าวไปหมด เหตุใดนางถึงจะไม่รู้ว่าคุณหนูสี่สกุลเจินเจ้าเล่ห์เพียงใด ในอดีตทุกคราที่พบและได้พูดคุยกับนาง คุณหนูสี่จะต้องตอบโต้นางอย่างมิอาจอดรนทนได้ ความอยากเอาชนะคะคานนั้นช่างเด่นชัดนัก ไม่เหมือนยามนี้แม้แต่น้อย ทั้งที่มิได้พูดอันใดแม้เพียงคำ แต่กลับทำให้นางกลายเป็นคนป่าเถื่อนไปเสียแล้ว นางโมโหแทบตายแล้ว เมื่อกวาดตามองไปทั่วร่างของเจินเมี่ยว ในดวงตาของเจ้าเฟยชุ่ยกลับฉายแววภาคภูมิใจ คุณหนูสี่สกุลเจิน การแข่งขันเช่นนั้นช่างไม่สนุกเอาเสียเลย เราควรจะมีรางวัลสำหรับผู้ชนะเสียหน่อย ว่าหรือไม่ รางวัลหรือ ความยินดีพลันปะทุขึ้นมาในใจของเจินเมี่ยวทันที สวรรค์ นางกำลังจะได้เงินแล้ว กำลังจะได้เงินแล้ว ทั้งที่ในใจกำลังลิงโลดอย่างมาก แต่ใบหน้ากลับตามไล่ตามไม่ทันความรู้สึก จึงดูคล้ายคนเหม่อลอย ใช่ เจ้าเฟยชุ่ยเห็นท่าทางของเจินเมี่ยวแล้ว ก็ได้แต่ดีใจอยู่เงียบๆ ฮึ ดูท่าทางอัตคัดและใจแคบของนางแล้ว คิดว่าแม้แต่ของรางวัลอันเหมาะสม ก็คงไม่มีแน่ ยังมิทันได้แข่งขัน นางก็สามารถเหยียบหน้าของคุณหนูตระกูลเจินให้อยู่ใต้ฝ่าเท้าได้แล้ว กล่าวไปแล้ว จวนมู่เอินโหก็มิได้มีอันใด เพียงแต่อาศัยบารมีของหวงโฮ่จนมีบรรดาศักดิ์ขึ้นมา การแต่งกายของสตรีในจวนจึงมิได้ใส่ใจถึงความเรียบง่ายแต่ดูดีอย่างตระกูลสูงศักดิ์ทั่วไป เพียงเห็นการแต่งกายของเจ้าเฟยชุ่ยก็ทราบแล้ว คุณหนูอายุแค่สิบสามปีเท่านั้น บนศีรษะกลับมีมวยผมปลอม ทั้งยังปักปิ่นทองถึงสามคู่ เจินเมี่ยวแอบชำเลืองมองปิ่นทองบนศีรษะของเจ้าเฟยชุ่ย พลางลอบน้ำลายไหลอยู่เงียบๆ เจ้าเฟยชุ่ยมิได้ทำให้คนทั้งหลายต้องผิดหวังเลย นางดึงปิ่นทองสามคู่นั้นออกมา เชิดคางขึ้นเล็กน้อย อืม นี่คือรางวัลของข้า คุณหนูสี่สกุลเจิน ของเจ้าเล่า วันนี้เจินเมี่ยวสวมเสื้อผ้าแบบสบายเรียบง่าย บนศีรษะนอกจากบุปผามุกอันเล็กน่ารักคู่หนึ่ง ก็มีเพียงดอกพุดซ้อนกิ่งหนึ่งเท่านั้น ทั่วทั้งร่างไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าเป็นเครื่องประดับได้เลยจริงๆ อันใดกัน คุณหนูจวนเจี้ยนอานปัว แม้แต่ของรางวัลที่ควรค่าก็ไม่มีกระนั้นหรือ เจินเหยียนเดินเข้ามา ถอดกำไลริ้วทองคู่หนึ่งวางลงไปในถาด เจินปิงกับเจินอี้สบตากัน แล้วถอดสร้อยทองแปดซับติดคอแบบวงกลมจากคอตน วางลงรวมกับกำไลริ้วทองของเจินเหยียน โดยไม่แม้แต่จะส่งเสียง เจินจิ้งก้มหน้าเดินเข้าไป วางปิ่นทองฝังมุกรูปผีเสื้อลงในถาด คุณหนูแห่งจวนเจี้ยนอานปัวทุกคนต่างรู้ดี ไม่ว่าจะมีเรื่องอันใด ยามอยู่ข้างนอก พวกนางก็จะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เจินเหยียนพอใจในการกระทำของน้องสาวทุกคนมาก นางมองเจ้าเฟยชุ่ยแล้วยิ้มเย็น คุณหนูเจ็ดสกุลเจ้า อยากจะแข่งกับน้องสี่ของข้า หรือว่าอวดความร่ำรวยเล่า หากอวดความร่ำรวย จวนเจี้ยนอานปัวของพวกเราคงมิกล้าไปเปรียบกับจวนมู่เอินโหเป็นแน่ เจ้าเฟยชุ่ยหน้าดำคล้ำขึ้นมาทันที ไม่ว่าเจินเหยียนจะยื่นของรางวัลมากี่ชิ้น นางก็มิได้ใส่ใจ แต่อีกฝ่ายกลับบอกว่า จวนมู่เอินโหอวดร่ำอวดรวยนี้กลับไม่ใช่ชื่อเสียงที่ดีนัก ชูหยาจิ้นจู่พันเผยยิ้มเต็มหน้า พลางกล่าวว่า คุณหนูรองสกุลเจิน วาจานี้กลับไม่ถูกนัก วันนี้เป็นเทศกาลชีซี การแข่งขันเป็นเพียงเพื่อความสนุก และเป็นการมอบโอกาสให้เหล่าพี่สาวน้องสาวได้แสดงฝีมือเท่านั้น มีอันใดเรียกว่าอวดร่ำอวดรวยกัน แต่ในเมื่อมีของรางวัลแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็ควรเท่าเทียมกันจึงจะถูก เจ้าว่าสมเหตุสมผลดีหรือไม่ พูดพลางวางกำไลหยกเนื้อใสน้ำงามลงบนถาดที่สาวใช้ถืออยู่ แม้ชูหยาจิ้นจู่จะหยิ่งยโส ทว่าผู้ที่เข้าออกในวังอยู่บ่อยครั้งเช่นนาง จะไม่มีสติปัญญาสักนิดได้อย่างไร ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อเพิ่มรางวัลให้ เหมือนกับที่เจินเหยียนและน้องสาวได้กระทำ ซึ่งเจินเมี่ยวก็ต้องนำสิ่งของของตนออกมาด้วยเช่นกัน มีคุณหนูหลายคนที่มักจะคอยตามชูหยาจิ้นจู่เสมอ เมื่อเห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้ จึงวางเครื่องประดับของตนลง แล้วจ้องไปที่เจินเมี่ยว เจินห้วนเห็นทุกอย่างอยู่ในสายตาตลอดเวลา ทว่าการวิวาทระหว่างสตรีนั้นไม่มีเหตุผลใดให้บุรุษจะยื่นมือเข้าไปแทรก จึงได้แต่มองอยู่เงียบๆเท่านั้น เจียงเฉินกำหยกขาวที่เอว ซึ่งเขาพกติดตัวไว้ตลอดแน่น ระหว่างคิ้วมีรอยแห่งความกังวล ที่แม้แต่ตนเองยังมิรู้ตัวด้วยซ้ำ หลัวเทียนเฉิงกลับกอดอก มองดูเรื่องทั้งหมดอย่างไม่อนาทร ภายใต้สายตาคนทั้งหลาย เจินเมี่ยวยื่นมือไปหยิบถุงหอมที่เอวออกมา อย่างไม่ช้าไม่เร็ว แล้วล้วงเอาคันฉ่องขนาดเล็กเท่าฝ่ามือออกมา คันฉ่องนั้นมิใช่คันฉ่องที่สาวน้อยทั่วไปใช้กัน วัสดุมิใช่ไม้ไม่ใช่หิน แต่มีทั้งสองอย่างผสานไว้ด้วยกัน และยังแกะสลักลวดลายดอกเสาวรสไว้อย่างวิจิตร เสียงแครกดังขึ้น เจินเมี่ยวเปิดคันฉ่องน้อยออก คันฉ่องที่มีเนื้อเป็นแก้วนั้นส่องประกายสว่างชัดเจน เห็นทุกอนูของผู้คน เป็นคันฉ่องตะวันตก สาวน้อยบางคนที่รู้จักสิ่งนี้เอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา เมื่อเจินเหยียนเห็นเจินเมี่ยวหยิบกระจกนั้นออกมา สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที พลันเดินก้าวยาวไปจับมือนางไว้ น้องสี่ อย่าเหลวไหล คันฉ่องตะวันตกนี้ นางและเจินเมี่ยวมีคนละอัน เป็นท่านน้าของพวกนางมอบให้ตั้งแต่เยาว์วัย ท่านลุงเล็กนั้นมิเหมือนท่านลุงรองและท่านลุงใหญ่ เขามิฝักใฝ่ในการเป็นขุนนาง ทั้งมิชมชอบศึกษาเล่าเรียน แต่ชอบท่องไปทั่วฟ้าใต้หล้าทะเลเหนือ ต่อมาจึงได้นั่งนาวาข้ามมหาสมุทรไปยังแดนไกล ครานั้นไปถึงสองปี ครั้นกลับมาก็นำของเล่นแปลกใหม่ และสิ่งของล้ำค่ามามากมาย ซึ่งสิ่งของเหล่านั้นส่วนมากล้วนนำขึ้นถวายทั้งสิ้น ท่านแม่บอกพวกนางว่าคันฉ่องเล็กสองอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งของที่ท่านลุงเล็กนำมาครานั้นด้วย และมอบให้พวกนางสองพี่น้องคนละอัน เมื่อท่านลุงเล็กออกเดินเรืออีกครั้งในเวลาต่อมา เขาก็ไม่กลับมาอีกเลย ผู้คนต่างเล่ากันว่าเรือพบคลื่นพายุในมหาสมุทร คนในเรือทั้งลำนั้นต่างพบกับหายนะไปแล้ว ครั้นผ่านไปอีกหลายปี ราชวงศ์ต้าโจวก็มีคำสั่งให้หยุดการติดต่อค้าขายทางทะเล โดยไม่ทราบสาเหตุ สิ่งของที่ได้มาจากตะวันตกจึงนับว่ายิ่งล้ำค่าหาใดเปรียบ โดยเฉพาะคันฉ่องเล็กๆนี้ มีคุณหนูสูงศักดิ์มากมาย อยากจะได้มาครอบครองสักอัน แต่ก็มิอาจสมหวัง มีเพียงองค์หญิงและจิ้นจู่เท่านั้นที่มีไว้ครอบครอง แม้เจ้าเฟยชุยจะเป็นคุณหนูแห่งจวนมู่เอินโห แต่นางก็ไม่มีของสิ่งนี้ ครั้นเห็นเจินเมี่ยวหยิบของเล่นที่หายากเช่นนี้ออกมา ดวงตาจึงทอประกายขึ้นโดยพลัน นางคิดว่าตนจะต้องได้มันมาครอบครองให้จงได้ คุณหนูรองสกุลเจิน ของที่เอาออกมาแล้ว จะกล้าเก็บกลับคืนหรือ จวนเจี้ยนอานปัว คงมิได้มีใจคอคับแคบเพียงนั้นกระมัง เจินเมี่ยวส่งสายตาปลอบใจให้กับเจินเหยียนคราหนึ่ง แล้วชำเลืองมองเจ้าเฟยชุยด้วยแววตานิ่งเฉย นางวางคันฉ่องน้อยลงตรงข้ามกับปิ่นทองสามคู่นั้น โดยมิเอ่ยวาจาใด เจ้าเฟยชุยอ่อนไหวกับเรื่องเช่นนี้ยิ่ง แม้เจินเมี่ยวมิได้กล่าวสิ่งใด แต่นางกลับมิอาจสะกดกั้นโทสะเอาไว้ได้ ด้วยกลัวว่ารางวัลที่ตนนำออกมาจะถูกผู้คนดูแคลน นางจึงกัดฟัน วางหยกห้อยเอวเนื้องาม สลักรูปกระต่ายหยกตำยา ซึ่งหวงโฮ่วประทานให้แก่นางเมื่อปีที่แล้วลงไปบนถาด ลานประชันนี้ถูกจัดขึ้นบนสะพานโค้งสูงเหนือแม่น้ำเหลียนอี เพราะเป็นเทศกาลชีซี ราวสะพานหยกขาวโดยรอบจึงถูกประดับประดาด้วยผ้าต่วนสีแดงและดอกไม้สดช่อใหญ่มากมาย เวลานี้ฟ้ายังสว่างเจิดจ้า ผู้คนทั้งหลายต่างทยอยเข้ามาเรื่อยๆ กระทั่งประกาศบอกเวลา เจ้าเฟยชุ่ยและเจินเมี่ยวจึงเดินขึ้นไปยังลานประชัน สิ่งของที่ต้องใช้ในการทำขนมเฉียวกัวและแตงสลักก็ต่างเตรียมไว้พร้อมนานแล้ว การที่เจ้าเฟยชุ่ยกล้าลากเจินเมี่ยวขึ้นมาประชันเช่นนี้มิใช่ว่านางมิได้เตรียมความพร้อมอันใดมาเลย ปีนี้นางอายุเต็มสิบสามแล้ว การร่วมแข่งขันกับสตรีทั้งหลายเมื่อปีก่อนก็เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ทว่าปีนี้กลับกอดความคิดที่ว่าตนจะต้องได้ลำดับต้นๆให้จงได้ ตระกูลนางกำลังพูดคุยเรื่องคู่หมายของนางอยู่ หากวันนี้มีชื่อเสียงในลำดับต้นๆได้นั้นย่อมเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ดังนั้นจวนมู่เอินโหจึงได้วางแผนให้กับเจ้าเฟยชุ่ยไว้อย่างดีแล้วในปีนี้ รูปโฉมของนางนับว่างดงาม เพราะว่าความสามารถด้านพิณหมากรุก ภูกัน และการวาดภาพกับธรรมดายิ่ง ซึ่งมิใช่เรื่องที่จะฝึกฝนกันได้เพียงวันสองวัน อีกอย่างสิ่งเหล่านี้คุณหนูตระกูลไหนๆก็ต่างฝึกฝนกันมาตั้งแต่เยาว์วัยทั้งสิ้น ทว่าการทำขนมเฉียวกัวและแตงสลักนั้นน้อยคนนักจะยินยอมใช้เวลาไปกับมัน ยังมิต้องพูดถึงเรื่องเสียเวลา แต่ต่อให้ทำได้ดีก็มิได้ยกระดับฝีมือการทำอาหารสักเท่าใด จึงไม่มีประโยชน์ต่ออนาคตมากนัก เจ้าเฟยชุ่ยทุ่มเวลาตลอดสิบปีไปกับสิ่งนี้เพียงเพื่อรอที่จะโดดเด่นกว่าผู้อื่นในวันนี้ ครั้นนางขึ้นไปยังลานประชันก็กวาดตามองวัตถุดิบต่างๆบนโต๊ะหยกเขียวตัวยาวคราหนึ่ง แล้วหยิบก้อนแป้งขึ้นมานวดอย่างรวดเร็ว เจ้าเฟยชุ่ยเริ่มลงมือแล้ว สายตาของคนส่วนใหญ่จึงถูกดึงดูดไปที่นาง นางนวดแป้งเป็นเส้นอย่างคล่องแคล่วดุจบินได้ แต่ละเส้นนั้นมีขนาดสั้นยาวไม่เท่ากัน นางกลิ้งมันลงไปในกระทะที่มีน้ำมันคราหนึ่ง เส้นแป้งที่ทำขึ้นพิเศษนี้ก็แผ่ขยายกางออกทันที เจ้าเฟยชุ่ยคว้าเส้นแป้งที่เริ่มเหลืองแล้วขึ้นมาวางพักไว้ด้านข้าง การกระทำทั้งหมดนี้ใช้เวลาไปถึงสองเค่อ ทางฝั่งเจินเมี่ยวยังคงหยิบก้อนแป้งขึ้นมานวดอย่างเชื่องช้า นางใช้น้ำผึ้งเข้าไปทาให้ก้อนแป้งมีสีเหลืองอ่อนๆ แต่ก็ดูมิออกว่านางปั้นเป็นรูปใด ทว่าบัดนี้นางนวดไปสามก้อนแล้ว เวลานี้ทุกคนต่างมองจ้องเขม็ง สถานการณ์ทุกอย่างล้วนตกอยู่ในสายตาของฝูงชนอย่างชัดเจน เพียงแต่สิ่งที่คนทั้งสองกำลังทำยังคงดำเนินไปแค่ครึ่งทางเท่านั้น จึงมองไม่ออกว่าเป็นสิ่งใด ทำให้ทุกคนต่างกั้นหายใจรอดูต่อไป เจ้าเฟยชุ่ยหยิบผิงกั่วสีแดงสดขึ้นมา ใช้มีดเล็กแกะสลักไปทีละเส้นทีละเส้น ด้วยความตั้งใจอย่างยากจะพบเห็น ชูหยาจิ้นจู่ค่อยๆผ่อนลมหายใจ แล้วยิ้มหัวเราะกับคนด้านข้างตน นางมิได้ชมชอบเจ้าเฟยชุ่ยเท่าใดนัก แม้ทั้งสองมักเล่นสนุกด้วยกัน ทว่าความจริงกลับพยายามแข่งขันประชันกันอยู่เสมอ แต่หากวันนี้แพ้ให้กับเจินเมี่ยว เกียรติยศของนางก็พลอยดับสูญไปด้วย จิ้นจู ท่านวางใจเถิด น้องเฟยชุ่ยไม่มีปัญหาใดแน่นอนเจ้าค่ะ มีครั้งหนึ่งข้าไปเป็นแขกที่จวนนาง เห็นกับตาว่านางนั้นแกะสลักผิงกั่วเป็นรูปลูกเป็ด ดูมีชีวิตชีวาเหมือนจริงยิ่งเจ้าค่ะ จางเฉาหวา จวนรองเสนาบดีฝ่ายขวา แห่งกรมขุนนาง ชอบที่สุดคือการซุบซิบบอกกล่าว เรื่องที่ตนได้ทราบมา จริงดังกล่าวไว้ เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ก็เห็นว่าสิ่งที่เจ้าเฟยช่วยสลักนั้น คือลูกเป็ดน้อยตัวหนึ่ง ส่วนหัวของลูกเป็ดน้อย ถูกปอกเปลือกสีแดงทิ้งไป ใช้เพียงเนื้อผิงกั่วสีเหลือง แกะเป็นหัวและปากลูกเป็ด เมื่อรวมกับปีกสีแดงที่สลักเป็นรูปทรงของปีกเป็ด รูปร่างทุกอย่างก็เหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นมา เจ้าเฟยช่วยเห็นผลงานตนแล้ว ก็ยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ การใช้ผิงกัวแกะสลักเป็นลูกเป็ดน้อย ความจริงมีต้องใช้ฝีมือการแกะสลักที่เหนือชั้นอันใด ที่ยากคือความสร้างสรรค์และแปลกใหม่นี้ต่างหาก เช่นนี้เหนือกว่าการวาดภาพลงบนผลไม้ที่พบเห็นอยู่บ่อยนั้นมากมายนัก วันนี้ที่ตนได้แสดงฝีมือออกมานั้น คล้ายว่าดีกว่าทุกคราที่ทำอยู่สักหน่อย เจ้าเฟยช่วยยิ่งมองดูยิ่งภูมิใจ พลันได้ยินเสียงแตกตื่นตกใจดังแว่วมา พวกเจ้ารีบดูคุณหนูสี่สกุลเจินเร็วเข้า นางแกะสลักอันใดหรือ สวรรค์ นั่นมันดอกหมู่ตาลมิใช่หรือ สวยงามเหลือเกิน เหมือนจริงยิ่ง เจ้าเฟยช่วยหน้าชาไปทันที นางเงยหน้าขึ้น มองไปที่เจินเมี่ยว มือหนึ่งของเจินเมี่ยว จับกดลูกแตงโมไว้ มือหนึ่งจับมีดแกะสลัก มือที่ตวัดแกะสลักนั้นคล่องแคล่วดุจบินได้ก็มิปาน เปลือกสีเขียวของแตงโมถูกแกะเป็นใบ ทุกเส้นสลักล้วนสมจริง กลีบดอกแต่ละชั้นของหมู่ตาลที่กำลังคลี่ออก พร้อมแย้มบานนั้น บางดุจปีกจักจั่น ข้างในแดงสด ข้างนอกไล่ระดับชมพูไปถึงขาว มองดูแล้วเป็นธรรมชาติ มีชีวิตชีวายิ่ง และสีสันทั้งหมดล้วนใช้ประโยชน์จากเนื้อผลไม้ชนิดนั้นทั้งสิ้น แต่กลับเหมือนดอกหมู่ตาลที่กำลังเบ่งบานดอกหนึ่งจริงๆ กลีบดอกนั้นซ้อนหนาเป็นพุ่ม การทำแตงสลักของทั้งสองต่างเสร็จสิ้นแล้ว และถูกนำมาวางไว้คู่กัน มีสตรีผู้หนึ่งคอยเดินถือไปโดยรอบ เพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชม เป็ดน้อยที่เจ้าเฟยช่วยแกะสลักนั้น แม้จะไม่เลวเลย ทว่าเมื่อนำมาเทียบกับดอกหมู่ตาลใหญ่ที่เจินเมี่ยวใช้แตงโมมาแกะสลักแล้วนั้น กลับห่างกันไกลดุจเด็กน้อย และอาจารย์ก็มิปาน มิต้องพิจารณาให้ยากแล้ว ผู้ชนะนั้นชัดเจนอย่างยิ่ง หลัวเทียนเฉิงจ้องมองเจินเมี่ยวที่อยู่บนลานประชันนิ่ง เขาเห็นนางวางมีดแกะสลักลงอย่างแผ่วเบา แล้วนวดนิ้วมือตนอยู่เช่นนั้นไม่หยุด แต่ใบหน้ากลับเผยรอยยิ้มเจิดจ้าอย่างมิปิดบังแม้แต่น้อย การแข่งขันได้มาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว ฟ้าเริ่มมืดลง โคมไฟนับไม่ถ้วน ถูกจุดขึ้นส่องสะท้อนบนลานประชัน จนสว่างจ้าไม่ต่างอันใดกับยามทิวากาล สาวงามใต้แสงไฟ ใบหน้าหยกกระจ่างใส ไม่ทราบทำให้บุรุษตาลายไปมากมายเท่าใดแล้ว ความรู้สึกที่หลัวเทียนเฉิงมีต่อเจินเมี่ยว เริ่มที่จะสับสนขึ้นมา เขามักรู้สึกว่านางมิใช่คนเดิมเมื่อชาติที่แล้ว แต่ก็มองไม่เห็นร่องรอยของการฟื้นคืนมาเช่นเดียวกับตนเลยสักนิด ความโกรธแค้นชิงชังอย่างที่สุดที่เขามีต่อวาสนาในครานี้ จึงค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ